การแสดงละครนอก เรื่อง สังทอง ตอน ลักลูกเงาะ เป็นการแสดงที่ตัดตอนมาจากละครนอก เรื่อง สังทอง บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เนื้อเรื่องกล่าวถึง เมื่อพระสังต้องถูกเลี้ยงโดยนางพันธุรัตน์ นางพันธุรัตน์ที่เป็นยักษ์เลยต้องปลอมตัวเป็นมนุษย์ เพื่อไม่ให้พระสังเกิดความกลัวในตนเอง แต่ด้วยวิสัยของยักษ์นั้นจะต้องกินเนื้อ จึงบอกกับพระสังว่าตนจะไปเที่ยวป่า และสั่งพระสังไว้ว่าจงอย่าได้ซุกซนไปเที่ยวในที่ต้องห้ามต่างๆ พระสังจึงเกิดความสงสัยเมื่อนางพันธุรัตน์ออกไปป่า จึงได้ลักลอบไปเที่ยวในที่ต้องห้าม จนได้พบกับโครงกระดูกมนุษย์และสัตว์อย่างมากมาย พระสังจึงได้รู้ว่ามารดาเลี้ยงของตนนั้นเป็นยักษ์ เมื่อได้โอกาสที่นางพันธุรัตน์ออกไปป่าอีกครั้ง พระสังจึงได้ลอบลงไปชุบตัวในบ่อทอง และขึ้นไปบนปราสาท ไปลักเอารูปเงาะ ไม้เท้าแก้ว สวมเกือกแก้วเหาะหนีนางพันธุรัตน์ไป ด้วยความรักความคิดถึงอาลัยอาวรณ์ แต่ก็จำเป็นที่จะต้องหนีไป เพื่อไปตามหามารดาที่แท้จริง ผู้ถ่ายทอดกระบวนท่ารำ รองศาสตราจารย์ ดร.สุภชัย จันทร์สุวรรณ ศิลปินแห่งชาติ ผู้ช่วยฝึกซ้อมการแสดง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ฤทธิเทพ เถาหิรัญ และอาจารย์เอกลักษณ์หนูเงิน ผู้แสดง นายสันติภาพ ไกยลาศ
ลอบ ลอง ชุบปอง ในบ่อทอง ผิวเนื้อนวลละอองผ่องสี เป็น ทองคำ ธรรมชาติชาตรี สมทวิน ยินดี ดังใจคิด แล้ว ขึ้นไปบน ปราสาทชัย ที่ไว้รูปเงาะศักดิ์สิทธิ์ หยิบ ขึ้น แลเล็งเพ่งพิษ ฉุกคิดขึ้นมา ก็ อะไร ย มารดา เลี้ยง เคยถนอมเอ่ยกล่อมเกลี้ยง เคย ถนอม กล่อมเกลี้ยง รักใคร แสน สนิท พิศวาส ดังดวงใจ มี ให้เอ่ยลูกยา มี ลูกยา อนา ทร พระคุณ ลับลบ จบดิน แดน ยังมิได้ เอ่ยทดแทน ยัง มิได้ ทดแทน พระคุณก่อน วัน นี้ จะพลัด พราก เอ่ย จาก จร เอ่ มารดอนเอ่ยคอยอยู่ มาร ดอน คอย อยู่ จงดี ครั้นใครทุกข์งอ ฉุกคิดงอย ขึ้น มา งอย
จะหน่วงหนักเอ่ยชักช้าเอ่ยไม่ควร ที
พันธุรัตมารดา กลับธานี หนีไปไม่ทันจะเสีย การ